Live from London, this is BBC News.
แล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map ของ Anime Defender นะ ในวันนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่เข้ามานะทุกคนอัปเดต 5.5 นะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอัปเดตเสริมนะทุกคน คือมันจะมีตัวของ game pass ใหม่เข้ามานะทุกคนก็คืออันนี้เลย นี่มีคูณ3 game pass นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อเนาะแล้วก็มี 50 summon นะ คือเปิดทีละ 50 ตัว ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ น่าซื้ออันเนี้ย คือแบบโอ้โห ถ้าเกิดเราจะเปิด secret บางทีเนี่ย เปิดโคตรนานเลยนะ กว่าจะได้กว่าจะหมด ก็เดี๋ยวไว้จัดที่หลังแล้วกันเนาะ ส่วนการปรับอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้พามาดูอัปเดตใหม่นะทุกคน ผมพามาสุ่มตัวในตู้ใหม่นะ ก็ไม่ใช่โลกนี้แน่นอนนะ เป็นโลก2นะทุกคน ก็จะมีนี่เลยทุกคน มีการ buff mythic มาใหม่นะ ก็คือเป็น All Mythic เลย จะบวก damage อยู่ที่ 25% ถึง 30% เลยนะอันนี้ มี Ice Queen Donut แล้วก็ไอพวกตัวนี้คือมันปรับมาเยอะทุกคนเนี่ย ตามนี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็มีอะไรกัน มีคูณ 2 นะทุกคน ไอตัว trade lucky เนี่ย active เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมข้างล่าง ข้างล่างซ้ายมือจะมีคูณ 2 นะ ใครที่อยากเปิด Almighty เนี่ยก็ไปสุ่มกันได้นะทุกคน จะมีอะไรกันมี New Wish Banner ใหม่นะทุกคน ตรงนี้เลย New Wish Banner นี่ อันนี้คือ banner อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือตัวอะไร <laughs> ไม่ทราบจริงๆ นี่นะ ก็คือตัวไคจูเราออกไปแล้วเรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวพามาดูอีกนิดนึงนะ แล้วก็ มีอะไรกันอ่ะ ก็คือไม่มีอะไรละ มีประมาณนี้ทุกคน นี่นะ เกมบักอะไรต่างๆ แล้วก็ความพิเศษของอัปเดตนี้เลยก็คือจะมีการแลกเปลี่ยนเพชรเนาะ แลกเปลี่ยนเพชรเป็นตัวของ Aqua Token นะ ผมไม่ใช่ Aqua Token คือโทเค็นโลก2อ่ะสามารถใช้เพชรซื้อได้นะทุกคน ก็ใครที่อยากสุ่มตัวในตู้ใหม่เนี่ยก็มาใช้เพชรแลกได้นะ ซึ่งผมก็ convert เป็นที่เรียบร้อยละ 1 วันนะทุกคนจะสามารถแลกได้อยู่ที่ 20,000 นะ ต่อตู้นะ คือโทเค็นเนี่ยไอ Aqua Token เนี่ยแลกได้ 20,000 แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะ สุ่มอันอื่นใช่ไหม สมมติเราจะสุ่มเป็นตัวของ Flame Token นะทุกคนก็สามารถมา convert แลกเพิ่มได้นะ นี่เดี๋ยวผมจะอ่ะลองนี่เห็นไหมมันจะแลกได้นะ คือแลกได้อย่างละ 20,000 โทเค็นนะทุกคน หรือประมาณ 400,000 เพชรนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยาก
ซื้อเพชรหรือว่าอยากหาเพชรนั้นก็
มาที่ร้านโจโรบักช็อปได้นะ ร้านผมเนี่ยก็มีเพชรมีรีโลขายก็คือมีขายเกือบทุกอย่างเลยนะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเปิด 29,000 โทเค็นนะ จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสัก 30,000 นะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งปกคลิปสัก 30,000 แล้วกัน <laughs> ขาดไป1,000หาไม่ทันจริงๆ คือตอนที่มันยังไม่ได้อัปเดตมาทุกคนผมไปนั่งฟาร์มมานะ คือแบบว่านั่งฟาร์มอย่างเดียวเลย ก็จะได้เป็นตัวของไอตัว limit อันนี้มา น่าจะเป็นของ EVO หรือเปล่าไม่แน่ใจใช้ทำอะไรอะช่างมันก่อนละกันนะทุกคน ช่างมันเถอะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มเลยก่อนทุกคน มีอยู่ 29,000 นะ ไปปึ๊บ ก็จะเป็นเหรียญของ Aqua เนาะ ผมอยากได้โพไซดอนมากเลย เปิดทีละเท่าไหร่ มันมีทีละ 400 นะ ผมว่าผมต้องเติม game pass เนี่ย โอ้โหแล้วมันตีอะไรเนี่ยตี2สมั้งทุกคนน่าใช่นะโอ้โหจะตี3ละก็เดี๋ยว เปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะอันนี้มันมีการันตีนะอยู่ที่ 6,000 ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเปิดไปแล้ว260 ครั้งนะโอเคเดี๋ยวเปิดไปเลย ทุกคนก็การเปิดการันตีของไอ้ตู้นี้เนี่ยผมลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าจะเอาการันตีนะอยู่ที่ 6,000 ใช่ไหมทุกคนก็ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดแบบจนการันตีเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวของโทเค็นอันนี้เนี่ยอยู่ที่ 480,000 ชิ้นเลยนะใครที่อยากได้การันตีตู้เนี่ยก็นั่นแหละทุกคนเก็บโทเค็นให้ได้ 480,000 ชิ้น โคตรเยอะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นดีกว่านะว่าเราจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะตัวที่เป็น mythic shiny เนาะเราไม่ต้องหวังตัวของ secret หรอกแต่ก็ไม่แน่มันอาจจะโผล่มา สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับอ่ะทุกคนก็สุ่มมาจนถึงการันตีตัว mythic เลยนะแม่ไม่ออกเลยระหว่างทาง <laughs> สุ่มไปแล้วทุกคน10 ครั้งนะตัวนี้ mythic ออกแน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้ mythic ตัวนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะทุกคนก็ขอเป็นตัว shiny หน่อยละกันมาไหมปึ๊บ ธรรมดา <laughs> ธรรมดามาก stat ยังกาก C บวกโอ้ดีนะไม่เป็น F ก็เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะก็อัปเดตนี้นะทุกคนคือมันดีตรงที่ว่าเราสามารถแลกเพชรเนี่ยเป็นโทเค็นได้ใช่ไหมคือผมว่าเกมเนี่ยน่าจะโดนสวดมาเยอะมากๆนะเลยแบบว่าอัปเดตใหม่ทำให้เราสามารถแลกเพชรเป็นโทเค็นได้นะก็ยังดีที่เกมมันยังรับ feedback จากผู้เล่นนะทุกคนถือว่าเป็นเกมที่ดีนะนั่นแหละแต่ว่า <laughs> โอ้โหกว่ามันจะปรับมาเนี่ยถือว่านานอยู่นะอาทิตย์หนึ่งได้ปะใช่ไหมอัปเดตน่าจะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งละแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขมาซึ่งจริงๆมันก็ดีแล้วแหละทุกคนคือมันแบบเล่นยากมากๆเลยนะไม่ใช่จะง่ายๆใครที่เป็นแบบว่าคนที่แบบเล่นเองหรือว่าเล่นมืออะไรอย่างเงี้ยไม่มี macro ฟาร์มไม่มีอะไรฟาร์มช่วยฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรลำบากอะนะเอาจริงๆขนาดผม AFK ฟาร์มทิ้งไว้อะประมาณ3วัน4วันทุกคนได้ประมาณ 9,000 เองนะหรือไม่ก็ประมาณ 10,000 นี่แหละผมไปเปิดใน live stream เล่นด้วยนั่นแหละทุกคนคือแบบมันฟาร์มโคตรยากเลยนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดละ <laughs> เอาเพชรไปแลกเลยจบๆนะง่ายดี เอ้ย mythic ออกทุกคน ไม้หนึ่งตัวนะโอ้โหนึกว่าจะการันตีอีกถ้าการันตีนี้แย่เลยนะเฮ้ยติด buff มาด้วย <laughs> ตีแรง3นะติด buff มาโอ้โหดูดิแบบเดี๋ยวผมจะพามาดูนะทุกคนตั้งแต่อัปเดตมาได้แป๊บเดียวนะดูดิ คนยืนสุ่มกันอย่างเยอะ เหมือนรอกันมานานแบบเอ้ยอยากสุ่มจะตายอยู่แล้วโอเคผมว่าเอาจริงๆนะ game pass อันใหม่โคตรน่าซื้อเลยตอนนี้มันกี่ Robux นะ800 โล800 โลมันกี่บาทวะเนี่ย300กว่าบาทใช่ไหมเติมดีป่ะวะ ค่อยเติม <laughs> ค่อยเติมตอนเช้าแล้วกันคนเติม game pass ไม่อยู่นะก็เปิดเดี๋ยวเปิดธรรมดาไปก่อนอันนี้เป็น auto sell อุ้ย auto sell เปลี่ยนใหม่วะ UI ใหม่ทุกคน อ่ะเปิดไว้ก่อน ทีละ10นะเหนื่อยๆกันไปเลยน่าจะประมาณ40นาทีหรือไม่ก็เกือบเกือบชั่วโมงได้เลยนะ เอ้า มาอีกหนึ่งตัว ปึ๊บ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  อุ้ยโห stat S ให้ S มาเลยเหรอ
A few moments later.
อ่ะมาอีกหนึ่งตู้นะทุกคน มาถึงการันตีอีกแล้วโอ้โห เปิดอย่างนานนะ400การันตีจัดไปทุกคน ขอเป็น shiny หน่อยดิ ปึ๊บปึ๊บมันต้องออกอ่ะสักตัวหนึ่งนะเพราะว่าเราแบบมีโทเค็น 20,000 อ่ะถือว่าเยอะนะทุกคนแต่ว่าตัวนี้ไม่ออก <laughs> ตัวนี้ไม่ออกแวะดูกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะก็กระเป๋า เราได้มากี่ตัวโอ้โหตอนแรกเรามีกี่ตัวนะมี3ตัวใช่ปะตอนแรกอ่ะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามีกี่ตัวเอาเป็นว่าก็ตามนี้เลยแล้วกันนะทุกคน ไปเปิดกันอีกนะเดี๋ยวจะเสียเวลาเหลืออยู่ที่ 20,000 นะ โอ้โหเปิดไปกี่นาทีเนี่ยตอนนี้ผมเปิดมาประมาณ15นาทีนะทุกคนหมดไป 8,000 นะ 7,000 เท่าไหร่ 7,300 มั้งประมาณนั้นแหละ เอา mythic ออกอีกหนึ่งตัวมาอีกแล้วนะ โอ้ธรรมดา โอ้ยเปิดต่อเปิดต่อตอนนี้เราเปิดการันตีมาอยู่ที่1,280อะนะเฮ้ยทำไม1,280อะเดี๋ยวผมคิดคำนวณผิดป้าทุกคนคือมันเปิดทีละอ๋อมันเปิดทีละ8ไม่ใช่480,000ทุกคนมันต้องเป็น 6,000คูณ8ใช่ปะ 6,000 แล้วก็คูณด้วย8นะนี่ก็คือจะเปิดอยู่ที่ 48,000นะคือได้เลย 48,000 เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปิดเอาจนแบบว่าการันตีเลยแล้วกันเนาะทุกคน โอ้โหการันตีนะก็เปิดสักพักนึงเลยแหละทุกคนโอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมเปิดอีกสัก10,000แล้วกันเนาะทุกคนค่อยมาเจอกันใหม่นะโอเค มาทุกคนอันนี้คือ โลสุดท้ายละไม่ใช่โลสุดท้ายดิอันนี้คือ เหลือ 10,000 โลแล้วนะโอ้โหเมื่อกี้เมาส์ไปคลิกโดนอีก เอาใหม่ไม่เป็นไรอ๋อคลิกโดนครั้งเดียวก็ตอนนี้นะทุกคนเหลืออยู่ที่ 10,000 reroll แล้วก็มาได้เกือบครึ่งทางนะ อยู่ที่ 2,641 ก็เดี๋ยวเราจะเปิดปีก 10,000 แล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวมันยังไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเพชรมาแลกเพิ่มนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย cooldown มันrefresh แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถแลกได้อีก 40,000 นะ ไม่ใช่ 40,000 ดิแลกได้อีก 20,000 ก็เดี๋ยวเปิดไปอีก 10,000 นะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวก่อนละกันว่าผมได้ตัว shiny สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะ โอเค เปิดไปปุ๊บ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  มาดูที่ unit นะทุกคน อันนี้คือเปิดไป 19,000 นะ ไม่มีตัว shiny ออกสักตัวเลย แล้วผมมี game pass ผมมีอะไรแบบนั่นแหละเกือบครบเลยนะ แต่ว่าตัว shiny ไม่ออก มาเปิดต่ออีก 10,000 สุดท้ายนะทุกคน อ่ะทุกคนอันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ เราเปิดไปอยู่ที่ 29,000 ticket ไม่ใช่ ticket ทุกคน เราเปิดไป 29,000 โทเค็นนะ คือไม่ออก โอ้โห นี่นะ ได้มาอยู่ที่ 3,800 แล้วก็ 85 ครั้งนะ ก็ขาดอยู่อีกนิดหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปขอเอาเพชรเพิ่มก่อนละกัน ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอกลับโลกหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน น่าจะไม่พอนะ เพราะการซื้อ 20,000โทเค็นนะทุกคน มันจะอยู่ที่ ก็การซื้อ 20,000 โทเค็นนะทุกคน มันจะอยู่ที่ 400,000 เพชรนะ ตอนนี้ผมมีอยู่แค่โอ้แสนเดียว โอเคไม่เป็นไร ผมมีรหัสไก่อยู่นะ เดี๋ยวผมไปเอารหัสไก่เพิ่มก่อนละกัน อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะขายตัวอะไรดี เรามีตัวเยอะนะ แต่ไม่รู้จะขายตัวอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยตัวนี้ไปละกันนะทุกคน ราคาอยู่ที่ 300,000นะ <laughs> ใครจะมาซื้อบ้างตัวละ 300,000นะ ตัว mythic ธรรมดา 300,000 มาปึ๊บ นี่คือการเพิ่มเพชรของผมนะทุกคน ก็เอ้ย โอ้โห ไม่พอ <laughs> ลืมไปนะว่ามันต้องหักภาษีเพิ่มเลยนี่หว่า เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งเนาะ ไอตัวนี้เอาใส่อยู่ที่เท่าไหร่เดียไอตัวไก่ผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย ไก่มี 40,000 เอาเป็นว่าผมขโมยหมดเลยละกัน 40,000 นะทุกคน ปึ๊บ อ่ะฮะ แล้วก็ซื้อไป โอเค ตอนนี้ก็จะมีเพชรอยู่เท่าไหร่อ่ะ 400,000 กว่าใช่ปะ 430,000 นะทุกคน เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้ macro ในการเปิดละกันนะ เพราะว่ามานั่งคลิกเมาส์เองอย่างนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆทุกคนนะ เสียเวลามากขอเวลา set macro สักครู่หนึ่งละกันเนาะ มายังโลก2เหมือนเดิมนะทุกคน ก็เดี๋ยวอันนี้จะซื้อเป็นอันเดิมเนาะ เดี๋ยวนะ ไอตู้ secret นี่มันนับเหมือนกันปะอ๋อ ตู้ใครตู้มันนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตู้นี้เหมือนเดิมนะ ต้อง convert ก่อนปึ๊บ โอเค ผมไม่นั่งคลิกเองแน่นอนนะ อันนี้ไม่ไหว อ่ะ ปล่อย macro คลิกไปนะทุกคน 400,000 เพชรนะ 20,000 โทเค็น เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ก็ ครบ 400,000 แล้วเราจะไม่ใช้เมาส์คลิกแล้วโอ้โหเมาส์แทบพังนะคลิกแต่ละที 400,000 เพชรนะทุกคน 20,000 โทเค็นนะ convert ไปเรียบร้อยเท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยเราหมดไปอยู่ที่ 800,000 เพชรนะทุกคนเพื่อที่ว่าจะได้การันตีตัวของน่าจะเป็นโพไซดอนมั้งผมไม่แน่ใจมันถืออันนี้ด้วยอ่ะเออนั่นแหละน่าจะเป็นโพไซดอนแหละทุกคนก็อีกมาอีก 20,000 นะเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเหลืออยู่ 10,000 แล้วกันเนาะเอาทีละหมื่นเหมือนเดิมง่ายๆก็ไปเลยนะทุกคนทีละ80โอเค เดี๋ยวขอ set macro แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ set macro เอาเป็นตรงนี้อ่ะเรียบร้อยเอ้ากดผิดปึ๊บอ่ะก็เดี๋ยวผมจะเปิดทีละ80นะทุกคนไม่มี game pass เปิดทีละ50นะขอโทษทีมันเลยช้าหน่อยโอเคเริ่มเลยปึ๊บได้ไหมเนี่ยโอเคใช้ได้นะ นึกว่า macro ที่เซตมาจะใช้ไม่ได้ซะละอุ้ยเปิดอย่างเร็ว เปิดเร็วจัดเปิดเร็วกว่าผมอีกอันนี้ก็น่าจะไม่นานมากนะ มาทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็น 10,000 แล้วปะโอเคได้ครั้งนี้อยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูตัวก่อนว่าเราได้ตัว shiny มากี่ตัวนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมต้องการตัว shiny สักตัวหนึ่งนะเอาไว้เก็บสะสมไม่ใช่อะไรหรอก โอ้โห ถามจริง shiny ไม่ออกสักตัวเลยทุกคน <laughs> แล้วก็ไม่มีตัว secret แน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ตัว secret ผมอยู่ที่ 5,135 นะก็ขาดอยู่อีกประมาณแบบนิดเดียวอ่ะก็จะการันตีแล้วแหละน่าจะการันตีนะทุกคนเหลือ 10,000 สุดท้ายนะเดี๋ยวเปิดต่อเลยละกันเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปมาแล้ว1 ชั่วโมงกว่าๆนะโคตรนานเลยเปิดไปอีกปุ๊บโอเค macro ทำงานเราก็นั่งดูจอต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนผมเปิดโคตรเร็วเลย macro นี้ ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 5,945 ครั้งแล้วนะก็เดี๋ยวเราเปิดอีกต่ออีกนิดหน่อยเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้มือเปิดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยเอานะผมอยากแบบอยากเห็นเลขสวยๆอะเอาแบบ 6,000 เป๊ะแล้วก็แคปหน้าจอไปแอคสักหน่อยแล้วกันนะผมบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยยังไงทุกคนก็ต้องได้อยู่เลยใช่ปะถ้าเกิดว่ามีเพชรนะแต่ถ้าเกิดไม่มีเพชรเนี่ยก็ไปซื้อร้านโจโลบักช็อปได้นะทุกคน ขายของซะเลยขาดอยู่ที่กี่ครั้งเนี่ยอีก 35 ครั้งนะทุกคนเปิดไปก่อนเดี๋ยวเราจะไล่เปิดทีละครั้งไปนะปึ๊บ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 1975นะโอเคอันนี้ก็1985ใช่ไหมเปิดไปปึ๊บครั้งหนึ่ง มาแล้วทุกคน <laughs> จะมาแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราเปิดทีละครั้งไปนะอันนี้ ปึ๊บอยากเห็นเลขสวยๆว่า 6,000 เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะออกอยู่ที่ 6,001 นะทุกคน 6,001 ตัวนะก็ไอตัวที่1นั่นแหละที่มันแหลมๆมาก็คือมันจะเป็นตัว secret นะทุกคน 6,000 เป๊ะนี่ไม่ได้นะต้องเกินมาตัวนึงก่อนโอเคก็ครั้งนี้ครั้งที่ 6,000 แล้วนะทุกคน ไป อันนี้ไม่ออกนะมันจะออกครั้งต่อไปโอ้โหเป็นเลวอะ <laughs> มาแล้วทุกคน ก็ครั้งที่ 6,001 นะครั้งนี้การันตีตัว secret ออกแน่นอน เปิดไปเลยนะทุกคน ปึ๊บ ว้าบดาวแดงมาแล้วฮะทุกคนโอ้โห ตัวธรรมดานะไม่ใช่ shiny ก็ไม่เป็นไรนะ ออกตอนตีสี่ทุกคนคิดดูดิว่าผมอัดคลิปตอนตีสี่นะวันนี้โอเค stat ไม่ได้ดีอะไรมากนะก็เดี๋ยวเราไปดูซิว่าตัวนี้โอ้โหเท่อยู่นะ มันเอาเรื่องอยู่นะ ลองไป re stat ดูไหม trade reroll ไม่ใช่อันนี้เป็น rank ใช่ไหม rank reroll ก็เดี๋ยวปั้น stat เป็น อยากได้แบบ S S S อ่ะได้เปล่าวะ มีอันนี้ไม่เยอะนะทุกคนผมมีโซ่น้อยมากเลยมันต้องเป็น B บวกนะทุกคน B บวกขึ้นไปไม่ใช่ B บวกมันต้องเป็น A บวกขึ้นไปนะถึงจะ evo แล้วเป็น S โอเคออกมาแล้วหนึ่งล็อกไว้ก่อนไอโซ่ไม่น่าพอแล้วเนี่ยอุ้ย A ออกปล่อยจังอะ B ปึ๊บอุ้ย A ลบอุ้ยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแบบ S S S อ่ะอันนี้เราก็รีมาได้เป็น S พอดีนะทุกคนก็เดี๋ยวล็อกไว้เลยแล้วก็รีเหมือนเดิมขาดแค่อันเดียวนะขอเป็น A บวกออกนี่คือพอเลยเฮ้ยเมื่อกี้ S ไหล <laughs> ผมเอ็นอุ้ยโอ้โห A ลบนิดเดียวมาหน่อยปึ๊บปึ๊บโอ้โหเสียโซ่เยอะมากจริงๆแล้วเนี่ยผมมีโซ่เยอะนะแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน ID นี้ทุกคนแบบว่ามันอยู่ในอีก ID หนึ่งมากกว่าปึ๊บมีไหมเนี่ยขอออกก่อนขอออกก่อน <laughs> ขอแค่ A บวกทำไมมันยากอย่างวะ damage เป็น A บวกนะต้องการแค่นี้เลยไม่มาไม่มาเหลือ45แล้วนะ7 5โอ้โห3โอ้โหเป็น A <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนคือในคลิปนี้เนี่ยเรายังไม่ evo นะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้รีที่หลังแล้วกันเนาะขาดแค่อันเดียวนะขาดเป็นแบบขอแค่ A บวกแค่อันเดียวอะน่าจะได้เลยก็เดี๋ยวตัวของ Spirit เอาไว้ที่หลังแล้วกันเนาะผมยังไม่รู้ว่า Spirit น่ะอันไหนเนี่ยมันเหมาะกับตัวใหม่นี้นะก็อันนี้เป็น trade โอ้โหไม่มีเหมือนกันทุกคนแต่ว่ามันมีคูณ2ไงเราก็แบบเปิดไปเลย ไมดัสไมทัชอะไรสักอย่างเราไม่ใช่ buff เงินนะตัวนี้ต้องเป็นแบบว่า Almighty ป่ะทุกคนยังไม่รู้เลยนะว่าตัวนี้วางได้กี่ตัวไม่เคยดูรีวิวใครทั้งนั้นโอเคโอ้โห แล้วดูสภาพนะ เป็น buff เงิน เราต้องเป็น buff damage สิ อันนี้ไม่ได้นะ ก็อันนี้เหมือนเดิมทุกคน เราจะไป EVO กันในที่หลังนะ แต่ว่าอาจจะไป EVO หลังใหม่เนาะ ไม่ได้มา EVO ให้ดูนะทุกคน วันนี้มาสุ่มเฉยๆก็เหนื่อยพอแล้วนะ อันนี้เราสามารถไปขายไป trade ใน Trading Plaza ได้หรือเปล่า ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวก็ อ่ะ อันนี้คือของ EVO นะทุกคน ก็เป็นมันต้อง craft ตรงไหนอะโอเค ตรงนี้ ของ EVO เนี่ยน่าจะหายากนะ เพราะว่า challenge อันใหม่เนี่ยทำโคตรยากเลยทุกคน ลงยากมากนะ โอเค อันนี้เนาะ นั่นไงผมว่าละ <laughs> ใช้ของใหม่ทั้งนั้นเลย งั้นเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะทุกคน ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ เราไม่ได้ตัวshiny มาเลยเนาะ ได้ตัวธรรมดามาในตัว mythic แล้วก็คลิปนี้ได้การันตีตัวของโพไซดอนมา 1 ตัวนะทุกคน ก็ถือว่าได้ตามเป้าหมายนะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ามันการันตีอยู่ที่ 480,000 ตีที่ไหนได้นะ ผมคิดคำนวณผิด มันต้องการแค่ 48,000 เท่านั้นนะ ก็เลยแบบ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆจะได้อยู่ละ ก็เลยอัดคลิปต่อเลยแล้วกันนะ จนมาได้ตัวโพไซดอนตัวแรก <laughs> ในอัปเดตที่ผ่านมา ก็มันยังขาดอยู่อีก 2 ตัวนะทุกคน มันจะเป็นตัวของโซล่าใช่ไหมโซล่ากับเฟรมนะทุกคน อันนี้คือเฟรมนะ ก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดในวันต่อไปแล้วกันเนาะ แล้วก็โซล่าอีก 1 ตัวนะ ก็มาเปิดในวันต่อไปเช่นกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะ ใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากติดตามด้วยกัน แล้วก็ใครที่อยากใช้บริการฟาร์มเกมหรือว่าซื้อขายเทมเกมเนี่ยก็ไปที่ร้านโจ Robux Shop ได้นะ ร้านนี้เนี่ยก็ตอนนี้ยังมีเพจขายแล้วก็มี reroll ขายแบบสต็อกแน่นๆเลยนะทุกคนไปสั่งซื้อกันได้นะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I